ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ครูและผู้สนใจทุกท่านนะครับ ช่วงนี้หลายๆคนก็คงเก็บตัวอยู่บ้านนะครับในช่วงที่โควิด กำลังอาละวาดอย่างหนักนะครับ วันนี้เราก็จะมาเตรียมห้องเรียนออนไลน์นะครับเอาไว้ก่อนเลยนะครับตอนนี้นะครับ ที่เรารู้จักกันดีและกำลังดังมากตอนนี้ก็คือ การใช้ เว็บแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Zoom นะครับหลายคนรู้จักกันดีนะครับก็ใครที่ ยังไม่ได้ทำ เตรียมห้องไว้ก็ตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เราก็เปิด Google ขึ้นมานะครับแล้วก็พิมพ์ zoom.us นะครับกดเข้ามาเลยนะครับเข้ามาตัวนี้นะฮะอันนี้เป็นคลิปที่สำหรับท่านที่จะเป็นเจ้าของห้องนะครับจะเป็นห้องสำหรับเตรียมไว้สอนหรืออาจจะเป็นห้องประชุมจริงๆแล้วมันเป็นเว็บแอปพลิเคชันสำหรับการทำประชุมนะครับ แต่เราก็สามารถมาประยุกต์นะครับในการที่เราจะใช้เป็นห้องเรียนออนไลน์นะครับแต่ไม่ใช่บทเรียนออนไลน์นะเป็นห้องเรียนออนไลน์ที่จะให้ เด็กหรือนักเรียนเนี่ยนะครับเข้ามาคุยกันสดๆเลยเหมือนกับสมัย video conference ที่มัน ทำยากมากเมื่อก่อนนี้ใช้อุปกรณ์แพงๆนะครับเข้ามาตรงนี้นะครับ zoom.us นะครับคลิกเข้ามาเลยครับนะฮะเข้ามาหน้าเว็บแอปพลิเคชันของเขานะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องมาทำการดาวน์โหลดนะครับนะฮะตัว Zoom Client นะฮะตรงนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับกดแล้วก็ คลิกนะตรงปุ่มดาวน์โหลดนี่นะครับนะฮะคลิก ปั๊บมันก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ สำหรับเครื่อง Windows นะครับตรงนี้มันก็จะรู้เองนะครับนะฮะเราก็เหมือนกันถ้าเป็น Windows ก็ .exe นะครับถ้าเป็น เครื่อง Mac ก็จะเป็น .pkg นะครับก็ไม่มีปัญหานะครับก็ติดตั้งไปนะฮะเราก็ทำการติดตั้งนะครับ กดติดตั้งไปกด next ไปนะครับ นะฮะ คล้ายๆกันนะครับถ้าเป็น Windows มันก็จะประมาณนะฮะเผอิญผมติดตั้งไว้แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะเรียกตัวโปรแกรมขึ้นมาเลยเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นะเขาไม่ยากนะครับติดตั้งขึ้นไปแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนะ ส่วนไอ้รายละเอียดตรงนี้นะครับ รูปอะไรนี่ก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวเราก็เตรียมเหมือนกับพวกแอปพลิเคชันเว็บทั่วไปนะครับเป็นพวก Line พวก Facebook อะไรพวกนี้เราก็เตรียมรูปภาพที่สวยๆเอาไว้ก่อนนะครับนะแต่สิ่งสำคัญตอนนี้เรามาเตรียมว่า เราจะจัดห้องเรียนออนไลน์ของเราอย่างไรนะครับแล้วก็ สำหรับผู้เรียนนั้นเดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับว่าเราจะส่งเข้าไปแล้วก็ไปเชิญผู้เรียนหรือผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยเข้ามาจอยกับเราอย่างไรนะครับ นะครับก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเซตค่านะครับเอาใหม่นะครับกดเข้าไปตรงรูปเฟืองเล็กๆตรงนี้นะครับ setting นะฮะก็จะมีเรื่องของการปรับค่าต่างๆนะครับนะเราจะให้มันโชว์ภาพไหมนะครับหรือว่าจะ เช็คเสียงนะครับ test ไมค์นะว่าไมค์มันดังพอไหม volume ของลำโพงที่จะให้มันโชว์มาเนี่ยนะ
Test ไมค์ ว่าไมค์มันดังพอไหม
จะโอเคไหมเนี่ยฮะนะครับก็คือเป็นการทดลองว่าเสียงมันเข้าไหมเราก็เตรียมไว้ก่อนนะครับเราสามารถจะ
volume ของลำ
share screen ได้นะครับโชว์หน้าจอทั้งหมดส่ง PowerPoint ส่งใบงานอะไรเนี่ยนะครับผ่านได้เลยนะครับสามารถจะแชทคุยกันสดๆได้อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเซตค่านั่นเองนะครับ สำหรับถ้าฉากข้างหลังตรงนี้เราเป็นสีฟ้านะหรือเป็นสีเขียวนะหรือที่เรียกว่า green screen เนี่ยเราสามารถจะเลือกฉากหลังที่เป็นภาพเคลื่อนไหวได้ด้วยนะครับนะครับเราอาจจะต้อง พอถ้าเข้ามาข้างแรกเนี่ยมันจะให้ดาวน์โหลดนะดาวน์โหลดไอ้ background ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับขึ้นมาเนี่ยนะทีนี้ถ้าเราไม่มีฉากสีเขียวข้างหลังนะหรือ green screen เนี่ยมันจะดึงหน้าของเราเข้ามาแบบนี้นะโอเคนะครับตอนนี้ผมปิดไปก่อนนะ ระหว่างที่เรา อะไรนะเราบรรยายหรือเราสอนหรือประชุมออนไลน์เนี่ยนะครับเราสามารถจะ record การบันทึกการประชุมนี้ได้โดยมันจะให้เลือกสถานที่เก็บนะฮะที่เก็บของเราเนี่ยว่าเราจะเก็บไอ้ไฟล์วิดีโอที่เรา capture หน้าจอและระหว่างที่ประชุมหรือสอนออนไลน์เนี่ยนะครับไว้ตรงนี้นะครับเราก็ตั้งค่าไปว่าจะเก็บไว้ตรงไหนนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับอยากเปลี่ยนรูปก็มาที่โปรไฟล์นะครับตั้งชื่อห้องประชุมของเราให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ หารูปภาพมาใส่อ๋อผมลืมไปนิดนึงนะครับเราข้ามขั้นมานิดนึงก็คือเรื่องของการที่จะเข้ามาสู่ตรงนี้ได้เนี่ยมันจะต้อง login นะครับมันจะต้อง login ด้วยอีเมลนะฮะใช่ครับ เราจะต้อง login ตรงนี้นะครับนะซึ่งจะต้องเปิดอีเมลไว้ก่อนนะครับนะ Gmail ไว้ก่อนก็ไม่ยากนะครับ นะฮะเนี่ยถ้าเราเปิด Gmail ไว้แล้วนะครับเราสามารถจะกดตรง Sign in with Google นี้ได้เลยนะครับนะกดเข้าไปเลยนะฮะตรงนี้มันก็จะล็อกอินเข้ามาที่อีเมลที่เราต้องการนะครับแล้วเราก็กดเข้าไปว่าเราจะใช้ อีเมลตัวไหนนะครับ นะฮะแล้วก็กดเข้าไป มันก็จะล็อกอินเข้าไปฟรีนะครับข้อแตกต่างก็คือ Zoom เนี่ยมันมีทั้งระบบเสียเงินและก็ระบบฟรีด้วยนะครับฟรีเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้กี่ user นะน่าจะประมาณสัก100นะเดี๋ยวผมมาข้อมูลอีกทีนะครับจริงๆมีคลิปคนทำไว้เยอะเลยนะครับแต่นี่เราทำหน้าที่ตอนนี้เราเป็นอาจารย์ที่จะต้องเตรียมห้องเรียนออนไลน์เพราะนั้น ก็ลองมาเซตดูไม่ยากนะครับนะยังไงก็สมัครให้ได้ก่อนก็คือจอยเข้าไปให้ได้แบบนี้ก่อนนะครับมันจะมี2ส่วนนะส่วนที่เป็นเว็บแอปพลิเคชันกับส่วนที่เป็น Client นะครับ Client ก็คือตัวหน้าจอที่เปิดให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็คือตัวที่เราจะมาเซตค่ามันนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เราก็เซตค่าอะไรไล่ดูนะครับว่าจะเปลี่ยนภาพเปลี่ยนอะไรตามที่ต้องการเนี่ยเซตค่าไปนะครับเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะเปิดเป็นห้องเรียนออนไลน์ซึ่งเราสามารถจะ กำหนด schedule ได้ว่าเราจะเรียนกี่โมงถึงกี่โมงอะไรเนี่ยจริงๆมันกำหนดตารางได้หมดเลยนะครับนะฮะสามารถจะคลิก schedule เข้าไปแล้วก็กำหนดเวลา นะว่าเราจะทำการ meeting หรือทำการสอนหรือประชุมเนี่ยตอนไหนก็ได้นะครับตั้งค่าเอาไว้ก่อนนะฮะ บันทึกข้อมูลเอาไว้นะครับ อันนี้ก็คือการเตรียมการนะสามารถจะ share screen หน้าจอเนี่ยนะครับ อาจจะเป็น PowerPoint หรืออะไรที่เราเปิดเอาไว้นะครับ นะ ว่าเราจะโชว์ PowerPoint ตัวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เราก็เตรียมไว้ก่อนนะ เตรียม PowerPoint เตรียมสื่อสำคัญของครูก็คือว่าเราจะต้องเตรียมตัวสื่อครับ ถ้าเราไม่เตรียมตัวสื่อมัน ก็แค่ประชุม ออนไลน์เฉยนะ มันก็เหมือนกับนั่งคุยกัน ในห้องประชุมมาแหละนะครับนะถ้าเป็นการลักษณะ meeting หรือพวกที่บริษัท หรือพวกออฟฟิศที่เขาใช้งานก็ลักษณะของการประชุมกันนะครับ อันนี้ผมก็เตรียม PowerPoint เตรียมอะไรไว้นะครับนะเปิดเอาไว้นะครับ พร้อมแล้วสมมุติเราเซตค่าอะไรเรียบร้อยนะครับนะสมัครเรียบร้อย ตั้งค่ารูปภาพเปลี่ยนรูปภาพ รูปภาพพวกนี้ก็ไม่ยากนะดาวน์โหลดมาก็ใช้ พวกเราก็ใช้ PowerPoint นะครับ แล้วตั้งค่าพิมพ์ให้สวยงามแล้วก็เซฟนะตรงนี้เราจะใช้เป็น ลักษณะภาพเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ จะมีอยู่ 2 ส่วนคือภาพของโปรไฟล์กับภาพของห้องประชุมนะตรงนี้นะครับ ก็สามารถจะกดเข้าไปหาภาพมาเปลี่ยนได้ตรงนี้นะครับนะหรือตรงที่เป็นโปรไฟล์เราก็สามารถจะเปลี่ยนภาพเปลี่ยนอะไรได้นะครับ ก็ลองไปทำดูตรงนี้ไม่ยากนะครับ ถ้ามาถึงขั้นนี้แล้วแสดงว่าเราพร้อมที่จะทำการเปิดเป็นห้องเรียนออนไลน์แล้ว สมมุติเราพร้อมแล้วเราก็ เตรียมข้อมูลนะครับ ไม่ใช่อยู่ดีเราเปิดแล้วคนอื่นจะเข้ามาจอยได้เลย ก็คือเราจะต้องเชิญเขาเข้ามาห้องเรียนของเรานะครับเข้ามาที่ห้องประชุมของเรานะครับ เราก็กดที่ตรงนี้เลยครับ สมมุติเราพร้อมนะครับ ทุกอย่างเซตค่าไว้หมดแล้วนะครับ ก็กดตรง new meeting เนี่ยนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เห็นหน้าตาอันหล่อเหลาของประธานหรือครูหรืออาจารย์ผู้สอนนะครับ รอแป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดตรง Join with Computer Audio ตรงนี้นะครับนะกดเลยนะครับ ตรงนี้เสร็จนะครับ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยฮะตรงไมค์มันก็จะทำงานนะตรงกล้องนี้ถ้าเราไม่อยากเห็นโชว์กลัวไม่อยากเห็นหน้า เห็นตาของผู้สอนนะครับ เราก็อาจจะ stop ตรงนี้นะครับ ก็คือมันก็จะขึ้นเป็นภาพแบบนี้ นะครับนะเป็นภาพที่เราเตรียมเอาไว้ในพื้นหลังของตัว โปรแกรมที่ เราซ้อนเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ถ้าเราจะโชว์หน้าตาเราก็กดให้มันโชว์นะครับ เราก็สามารถจะโชว์หน้าเราได้นะครับ ตรงนี้เรียบร้อยใช่ไหมครับ มันก็จะ share screen ตรงนี้ครับเนี่ยฮะตรงปุ่มด้านล่างนี้ก็จะมีทั้ง share screen มีการแชทได้นะฮะตรงปุ่มนี้ก็คือ record อะไร record การประชุมครั้งนี้ไว้อะไรอย่างเนี้ยนะครับ นะฮะเนี่ยครับข้างล่างนี้ก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทำยังไงเราถึงจะ แจ้งคนเข้าผู้ประชุมมาร่วมประชุมกันเราได้ เพราะนั้นสิ่งที่ต้องมีอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะมี Line นะครับมีเบอร์โทรศัพท์ นะที่เราจะ contact กับเขาได้นะครับตรงนี้ครับ เมื่อเข้ามาตรงนี้เนี่ย จะมีปุ่มเล็กๆอยู่ตรงมุมเนี่ยนะครับ ปุ่มตรงนี้นะเห็นไหมฮะสองปุ่มเป็นรูป อะไรนะกุญแจใช่ไหมกับรูป information คลิกตรงนี้นะฮะ เนี่ยครับจะเห็นชื่อห้องข้อมูลก็คือ meeting ID โทษ meeting ID นะครับก็คือรหัสของห้องเราที่ทาง Zoom เนี่ยเขาแจกมาให้เรานะครับอันนี้จะไม่ซ้ำกันนะครับ แล้วก็จะมี password นะครับ password ของห้องประชุมนี้ นะฮะเราก็ทำการ Copy ครับ กดตรงนี้ครับ Copy URL Copy ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เอาไปส่งผ่านใน Line หรือข้อความหรือโทรศัพท์หรืออะไรก็ได้ คือทำยังไงก็ได้ที่เราจะต้อง Copy URL ตรงนี้ ไปให้เขากดนะฮะ พอเราส่ง URL ตรงนี้ไปปั๊บนะครับ ถ้าลูกข่ายเขาไม่มี Zoom โปรแกรมแอปพลิเคชันอยู่ใน Zoom เนี่ยนะครับ พอเขาเห็น URL ตัวนี้เขาก็จะกดดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ ว่าขั้นตอนของลูกข่ายที่จะเข้าร่วมประชุมเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ กด 1 2 3 เพื่อจะเข้าร่วมประชุมในห้องประชุมนี้นะครับอ่ะพอเราส่งตรงนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็ติดตั้งไอ้ Zoom แอปพลิเคชันลงในมือถือของเขานะครับ หรือในเครื่องที่บ้านเขาเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ลูกข่ายก็จะเป็นมือถือเนาะ หลังจากนั้นนะครับ เราค่อยส่งไอ้ตัวรหัสห้องนี้เข้าไปให้เขานะครับ ตามด้วย password ของห้อง โอเคไหมครับ นะฮะรหัสห้อง แล้วก็ password ส่งไปหลังจากเขาติดตั้งเรียบร้อยนะครับ หรืออาจจะส่งตามไปจาก URL ก็ได้นะครับ พอเขาติดตั้ง Zoom เสร็จ นะครับ เขาก็เข้า Meeting ID นะครับ แล้วก็เข้ารหัสผ่าน แค่นี้เขาก็จะเข้ามาร่วมจอยหรือร่วมประชุมกับเราได้แล้วนะครับนะฮะกรณีที่เข้ามาระหว่างนี้เราก็ยังสามารถจะเซตค่าได้นะครับ อันนี้มันเป็นเวอร์ชันใหม่เพราะนั้นถ้าเกิดเราจะเข้าไปแก้ไขข้อมูลเพื่อย้อนกลับไปหน้าเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เราก็เข้าตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ ครับ preference เนี่ยนะฮะก็จะกลับมาหน้าจอนี้เห็นไหมฮะก็ยังเซตค่าอยู่ระหว่างที่เรารอ นักศึกษาจะเข้ามาร่วมเรียนนะเรายังเซตค่าอยู่ เราสามารถจะ ตั้งโน่นนี่นั่นได้นะครับ ยังเปลี่ยนรูปได้นะครับ ยังเช็คเสียงเช็คโน่นนี่นั่นได้อีกนะฮะ นะครับโอเคนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็ขอให้ มีความสุขกับการทำห้องเรียนออนไลน์ แล้วก็ อะไรอะเก็บตัวอยู่บ้านเนาะ นะครับ อย่างปลอดภัยทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ จะทำเรื่องของการที่จะดึง user นะครับหน้าตาของ user ที่เวลาเราส่ง URL ไปยังเครื่องมือถือเขาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวติดตามในคลิปถัดไปนะครับออกก่อนจะไปเนาะสมมุติว่าเราประชุมเสร็จนะบางคนบอกเอ้าออกจากห้องยังไงก็กดตรงข้างล่างเนี่ยตรงมุมเนี่ยนะครับ มุมล่างสุดผมมองซ้ายขวามันกลับกันเนาะ <laughs> กลับกันหน้าจอ ตรงนี้ end meeting นะครับนะฮะ ปุ่ม ขวาเนาะ end meeting ตรงนี้นะครับก็คือเลิกการประชุมกด นะฮะมันก็จะถามว่าเลิกทั้งหมดไหมหรือว่า leave เฉยๆหรือว่าหยุดการประชุมทั้งหมดเลยนะฮะในที่นี้เราจะเลิกแล้วเราก็ end meeting for all นะออกมาเลย นะครับ ก็ออกจากการประชุม มันก็จะย้อนกลับมาที่ ตัว Client ตัวนี้นะครับ Client ตัวนี้มันจะเชื่อมกับตัวแอปพลิเคชัน ตัวเว็บแอปพลิเคชันของ Zoom เองนะครับ นะฮะ ก็ โอเค เดี๋ยวลองเซตดูนะครับทำเตรียมห้องไว้ก่อนนะสำหรับคุณครูนะครับ เพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันจะเปิดเทอมวันไหนนะ เราอาจจะต้องสอนออนไลน์ไปก่อนในช่วงที่โควิดยังระบาดอยู่นะครับ จนกว่ามันจะสถานการณ์ดี คิดว่าแนวโน้มคงจะต้องใช้กันเยอะเลยล่ะนะครับนะสำหรับโดยเฉพาะโปรแกรมนี้จริงๆมันมีหลายตัวนะ แต่ Zoom เนี่ยรู้สึกดังๆ มากๆเลยตอนนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับผม